ปุญญาภาคัง ราทังทินันเจวะ อิสรานังมาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานังสัพพสตานันจะ นิยาเทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ปิยชนคนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย มีองค์สมเด็จพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของชาติ พระองค์สมเด็จพระสังฆราช ผู้เป็นประมุขของศาสนา และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ปิยชนคนผู้รักทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายายและคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นต้น และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกชาติชั้นวรรณะ ทุกศาสนา ทุกภาษา ที่อยู่ทุกๆมุมแห่งโลก สัพเพสัตตา ปุญญภาคิโนโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีส่วนบุญส่วนกุศล ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกตนทุกคนเทอญ
ครับก็ได้รับธรรมะจากหลวงพ่อหลงเนาะ ครับคุณก็บอกว่าสรุปง่ายๆคือให้ละชั่วทำดีมีศีลนะครับ ทำตัวให้ไร้ค่านะครับ ไร้ค่าน้ำค่าไฟ <laughs> ไร้ค่าหนีนะครับเพิ่มความสุขผลวางสินะครับ ไร้ไร้ค่าคือไม่มีค่าที่จะต้องใช้จ่ายเกินมากเกินไปว่าซั่น ยังมีค่าธกสอยู่กับลดค่าลงคนนั้นนะครับ ครับเพิ่มคุณงามความดีนะครับก็ขอบคุณสำหรับหลวงพ่อที่ให้ธรรมะนะครับ ต่อไปก็ถวายทานนะครับ เอาตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุอนุโมทามิ
ยกน้ำถวาย
ตั้งไปยกน้ำถวายให้ลูกหลาน
เอาประเคนอาหารนำกันนะครับทั้งโต๊ะนะครับ
หามาเดิน หน้ามาเต็มเต็ม นั่งไม่ได้เลยนะยายพัดเจ้าเป็นนักก็ข่อยอีกทีเดียวนี่
เออมันตึงขา
เอาอีกละตะกี้คนว่ามันข่อยบัดนี้มันเจ้าอีกบัดนี้เอา เอาเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสอง
สาม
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 คุณถิ่นเนี่ยหาหลวงพ่อ
ว่ามันนักก็จะข่อยเจ้านักก็ข่อย
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังวะริตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสาภาโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสิเรสเนจังโอทาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุ วันโนสุขัง ภะลังอิมินาปิณฑปาเตนะรัตนตยังภูเชมิข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัยโดยบิณฑบาตนี้ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายะนะมาทายะนะมันธนายะนะวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายาสพิติยายาปนายาวิหิงสุปรัตติยาพรหมจริยานุขายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ เสสังมังครังยาจามิข้าพเจ้าขอเสสังมงคลจากพระรัตนตรัย
ครับหาข้าวสู่กันกินเด้อพี่น้องวันนี้ ครับ
ถ้าต้องการให้ธุรกิจพวกเรามันต้องพัฒนาอย่าง เหมือนกับโคพระพุทธเจ้า อบันเกตรมานานังชิหังคัจฉันติโค ลูกฝูงหมู่ของมันก็พดด้วย คันหัวหน้าหมู่มันพาเขาป่าเขาดงงองงแงแงโตน้อยตัวใหญ่ก็ไปน้ำกัน เอวะเมวะมนุษย์เตสุโยโหติเตปสัมปัตโตในหมู่มนุษย์ผู้ที่ถูกสมมติแต่งตั้งเป็นหัวหน้าใหญ่เป็นเจ้าเป็นนาย ไม่ตั้งมั่นในธรรม คนทั้งหลายก็ไม่รัก สัพพังลักขังทุกขังเสติแว่นแคว้นทั้งหมดจะประสบประสบปัญหา แต่ถ้าหัวหน้าตั้งมั่นในธรรมสัพพังลักขังทุกขังเสติ แว่นแคว้นทั้งหมดจะสงบงับ
จับหรือวะเนี่ยจ้ะ
เพราะหัวหน้าเราตั้งอยู่ในธรรม ทีนี้เมืองนอก
ค่ะ ก็ รับศีลพรแล้วก็ กรวดน้ำด้วยกันนะคะ ก็สำหรับ วันนี้เป็นวันพระนะคะ วันนี้พอดีไม่ได้ลงยางทุกอาทิตย์นี่ลงยางตรงกับวันพระพอดีนะคะ ก็วันนี้ไม่ ไม่ได้ลงยางก็เลยได้มาวัดนะคะ พาศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ อ่าไม่ได้มาวัด มาด้วยกันนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม
ฝากคลิปหน้านำได้บอกพี่น้องเนี่ย
กดไลค์กดแชร์แล้วก็
ไปกินข้าวให้เบิ่ง
จะพาไปทานข้าวกับคุณยายด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งทางเพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่ง แล้วก็ทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง ทาง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ